เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมค่ะว่า ไวน์น้ำอ้อยของเราจะมีรสชาติถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูความใสนะ นี่บ่มมาแค่ 7-10 วันเพื่อนๆดูว่ามันใสขนาดนี้แล้ว เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ เพื่อนๆมันหอมหอมอบอวลขึ้นจมูกนะ มันมีความขมความฝาดของไวน์ที่เป็นธรรมชาติของไวน์นะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะมี FC เรียกร้องกันเข้ามามากเหลือเกินนะคะสำหรับไวน์น้ำอ้อยนะวันนี้นะคะป้าหมูก็ไปได้น้ำอ้อยสดมา2 ลิตรนะเพื่อนๆดูนะ นี่คือน้ำอ้อยสดๆคั้นสดๆเลยนะเพื่อนๆ น้ำอ้อย2 ลิตรเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการทำไวน์น้ำอ้อยกันค่ะ เราจะเอาน้ำอ้อยสดๆไปทำไวน์เลยไม่ได้นะมันจะเสียนะเหมือนน้ำมะพร้าวนะคะมันจะเสียเดี๋ยวเราจะไปต้มก่อนนะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำค่ะ เราใช้น้ำ1 ลิตรนะคะเทลงหม้อต้มก่อนเลยนะ เปิดเตาค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วป้าหมูจะใช้น้ำตาลทรายขาวครึ่งกิโลนะเพื่อนๆ500 กรัมหรือว่าครึ่งกิโลนะเราเทลงไปเลย ครึ่งโลหรือครึ่งถุงนะ เราใช้แค่ครึ่งโลนะเพื่อนๆนะ เทน้ำตาลทรายลงไปเพื่อนๆคนเลยนะ เพื่อนๆดูให้ละเอียดนะป้าหมูใช้น้ำตาลทรายขาวแค่500 กรัมหรือว่าครึ่งกิโลนะ เราใช้แค่ครึ่งกิโลนะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำอ้อยอ่ะมันมีความหวานอยู่บ้างแล้วนะ เนี่ยตอนนี้น้ำตาลทรายก็ละลายแล้วเดี๋ยวเราจะเทน้ำอ้อยลงไปเลย น้ำอ้อย2 ลิตรนะเพื่อนๆเทลงไปเลย เนี่ยน้ำอ้อยสดๆเลยป้าหมูไปซื้อมาจากร้าน เราเทน้ำอ้อยลงไปแล้วนะคะเราจะต้มน้ำอ้อยต่อประมาณสัก 3-5 นาทีนะเพื่อนๆอย่าเกินนี้นะ เพราะว่าเราไม่อยากจะให้ไวน์มันบูดนะ เราจะต้องต้มค่ะ ของสดมันดีนะคะแต่ว่าถ้าใช้สดเลยบางทีมันก็จะบูดง่ายนะ เหมือนน้ำมะพร้าวนะเราก็จะต้องต้มก่อน เนี่ยป้าหมูจะต้มแค่ประมาณ 3-5 นาทีอ่ะให้มันเดือดอีกรอบนึงพอเลย เพื่อนๆชิมความหวานด้วยนะเพราะว่าน้ำอ้อยบางที่มันเปรี้ยวนะ มันไม่ได้หวานนะแต่ของป้าหมูได้มาเนี่ยมันคือหวานเลย เราใช้น้ำอ้อยเพียวๆมันก็จะแบบเสียไวเสียง่ายนะป้าหมูใช้น้ำต้มสุกเนี่ยเอามาต้มน้ำตาลด้วย1 ลิตรนะ พอมันเดือดปุดๆเนี่ยปิดเตาเลยค่ะ เพื่อนๆชิมด้วยนะถ้ามัน หวานแล้วก็โอเคนะเพราะว่าป้าหมูให้ใช้น้ำตาลแค่500 กรัมนะแต่ถ้ามันเปรี้ยวอยู่เพื่อนๆเพิ่มได้นะ เพิ่มแล้วชิมเอานะเพราะว่าความหวานของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะ ยึดหลักป้าหมูใส่น้ำตาลครึ่งกิโลก่อนนะถ้าจะเพิ่มก็ตัก1ช้อนกินข้าว2ช้อนกินข้าวแบบเนี้ยอย่าแบบเทพวดๆลงไปบางทีเรากะไม่ถูก เดี๋ยวเราจะต้องพักให้น้ำอ้อยเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะถึงจะไปสู่ขั้นตอนการหมักนะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะเราจะแบ่งน้ำออกมานะคะเพื่อที่จะเทสยีสต์นะ วันนี้ป้าหมูจะใช้เป็นยีสต์ทำไวน์นะคะ วันนี้เราทำในปริมาณที่น้อยนะเพื่อนๆน้ำเนี่ยทั้งหมดแค่3 ลิตรนะเราจะใช้แค่ ประมาณ ครึ่งช้อนชานะเพื่อนๆนะนี่ตัวนี้คือช้อนชานะป้าหมูใช้แค่ครึ่งช้อนชานะเทลงไปในน้ำนะที่เราแบ่งไว้แบบเนี้ย เราจะไม่ใส่เต็มถึง1ช้อนชานะเพราะว่าปริมาณน้ำมันแค่3 ลิตรนะ เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันด้วยนะ นี่นะคะป้าหมูจะพักให้ยีสต์เขาทำงานก่อนนะ ระหว่างที่เรารอนะคะเราจะเทน้ำลงถังหมักนะ เราเทน้ำลงถังหมักได้เลยค่ะ นี่นะคะตอนนี้ยีสต์ของเราก็เริ่มขึ้นฟูแล้วถ้าน้ำมันเป็นขุ่นๆแบบนี้ค่ะมันคือกำลังขึ้นฟูเพื่อนๆมันกำลังปุดๆๆๆขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้ายีสต์หมดอายุนะน้ำมันจะใสนะคะแล้วก็ผงยีสต์อ่ะมันจะไปนอนใต้ก้นถ้วยนะแบบนั้นนะคือยีสต์หมดอายุแต่ถ้ามันขึ้นมาเนี่ยแบบเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมเม็ดมันลอยๆกำลังลอยๆขึ้นมาปุดๆๆเป็นฟองอากาศเนี่ย อันนี้คือเทลงถังหมักได้เลยค่ะวันนี้ส่วนผสมของน้ำทั้งหมดเราใช้แค่3 ลิตรนะป้าหมูใช้ยีสต์แค่ครึ่งช้อนชานะเพื่อนๆอย่า สับสนนะเนี่ยเราจะเทยีสต์ลงไปเลย เราจะไม่ใส่ยีสต์เกินกว่าในสูตรเยอะนะคะเพราะว่าเวลาที่หมักไวน์ไปแล้วอ่ะ มันจะทำให้กลิ่นยีสต์นะคะแรงมาก มันจะแก้ไขยากนะเพื่อนๆบอกเลยถ้ากลิ่นยีสต์มันแรงเนี่ยแก้ไขยาก เราปิดฝาแบบนี้เขย่าถัง ค่ะ เราเขย่าถังเสร็จคลายฝาเกลียวออกครึ่งนึงนี่นะคะให้เขาขยับได้ เราเขย่าถังเพื่อนๆเห็นไหมมันช่วยทำให้ยีสต์กระจายตัวได้ทั่วถังเนี่ยเร็วขึ้น ถ้าเราเทลงไปนะเพื่อนๆสังเกตนะถ้าเราเทยีสต์ลงไปแล้วไม่เขย่าถังนะยีสต์มันจะไปกองอยู่หน้าน้ำอ่ะ ด้านล่างอ่ะมันจะไม่ลงไปนะป้าหมูให้เขย่าทุกรอบเลยพอเราเขย่าเนี่ยมันกระจายทั่วถังเร็วเลย มันก็ทำงานได้ไวขึ้นถ้าเราไม่เขย่านะยีสต์มันลอยเหนือน้ำเนี่ยประมาณ2วันอ่ะกว่ามันจะตกลงไปหมด เพื่อนๆอย่าลืมเขียนสติกเกอร์มาติดไว้ด้วยนะ นี่นะคะป้าหมูทำไวน์น้ำอ้อยสดวันที่2เดือน10ปี66เราจะ หมักในอุณหภูมิห้องนะคะประมาณ2สัปดาห์ เดี๋ยวครบ2สัปดาห์มาดูกันว่าไวน์น้ำอ้อยของเราจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตไวน์น้ำอ้อยสดนะคะ ป้าหมูหมักไปตั้งแต่วันที่2เดือน10นะวันนี้วันที่21เดือน10นะคะไวน์ น้ำอ้อยสดนะคะ หมักได้20วันแล้วเพื่อนๆดูได้น้ำไวน์ที่ใสกิ๊กเลยวันนี้เราจะมาน็อกยีสต์กันนะคะป้าหมูต้องสอนให้เพื่อนๆน็อกยีสต์นะคะเพราะว่าไวน์น้ำอ้อยสดเนี่ยมันใช้น้ำอ้อยที่สดมาต้มนะคะแต่ว่า เราก็ยังต้องป้องกันเชื้อแบคทีเรียที่มันอาจจะเกิดในระหว่างที่เราหมักนะคะเราจะต้องน็อกยีสต์นะคะในอุณหภูมิ 40 องศากำลังดีเพราะว่ามันผ่านการพาสเจอร์ไรซ์ไปด้วยความร้อนนะคะแต่ว่า ด้วยความร้อนที่ 40 องศาเนี่ยมันไม่สามารถทำให้แอลกอฮอล์ระเหยหมดเพื่อนๆนะมันแค่ทำให้อุ่นๆนะคะ 40 องศาเนี่ยมันแค่อุ่นๆนะเพราะว่าอุณหภูมิห้องนะคะมันอยู่ที่ประมาณ 37-38 องศาแล้วเนี่ย เราน็อกยีสต์แค่ 40 องศาเท่านั้นเนี่ยพอเลยนะ เดี๋ยวเราจะมากรองกากแล้วก็น็อกยีสต์กันได้เลยนะ เราเทลงกระมังเลยค่ะ เทเบาๆนะคะไม่ให้ตะกอนมันลงไปนะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมก้นถังเนี่ยมันจะเป็นตะกอนเป็นซากยีสต์เห็นไหมคะ เราไม่ต้องเสียดายนะเพื่อนๆไม่เทลงไปนะคะเอาเฉพาะที่เป็นน้ำใสๆแบบนี้นะเพื่อนๆดู เนี่ยถ้าเป็นขุ่นตะกอนแบบนี้ไม่ต้องเสียดายเททิ้งเลยเพราะว่ามันจะทำให้ไวน์ของเราเสียรสชาตินะ เราหมัก20วันนะเพื่อนๆได้แอลกอฮอล์ที่สูงปี๊ดเลยนะถ้าใครชอบติดขมเล็กๆนะสามารถน็อกยีสต์ได้เลยไม่ต้องเติมน้ำตาลทรายนะแต่ถ้าเราอยากจะเติมให้มีความหวานเล็กๆนะคะแล้วก็แก้ไขรสชาติของไวน์ที่ขมและเฝื่อนด้วยป้าหมูให้เติมน้ำตาลทรายขาวนะคะ วันนี้ป้าหมูทำสูตรเล็กนะถ้าใครอยากทำเยอะก็คูณสูตรได้นะคะ วันนี้เราใช้น้ำตาลทรายขาวแค่30กรัมเพื่อนๆนะเทลงไปในขั้นตอนนี้เลยเราใช้เพียงแค่30กรัมเท่านั้นนะเราไม่อยากจะให้ไวน์ของเรามีความหวานนำนะคะไวน์ที่อร่อยมันจะไม่ได้มีความหวานนำซะทีเดียวนะเพื่อนๆนะเราจะแช่ตู้เย็นดื่มแบบเย็นๆเนี่ยเราก็เติมให้มันแค่แบบมีหวานติดลิ้นเท่านั้นเองนะคะเทลงไปในขั้นตอนนี้เลย เปิดเตาเลยค่ะ เทไวน์ลงไปแล้วเพื่อนๆคนเลยนะไม่งั้นน้ำตาลทรายมันติดก้นหม้อนะคะ ไวน์น้ำอ้อยเนี่ยมันจะมีกลิ่นน้ำอ้อยที่ชัดเจนโดดเด่นมากเพื่อนๆเราใช้น้ำตาลทรายขาวมาใส่ในขั้นตอนการน็อกยีสต์นะคะเพื่อที่จะไม่ให้สีไวน์มันคล้ำลงไปกว่านี้นะ กลิ่นอ้อยหอมมากเพื่อนๆ กลิ่นอ้อยหอมขึ้นจมูก เราต้องมีเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ เวลาที่เราวัดอุณหภูมินะเราจะต้องคนด้วยนะคะเพื่อให้ไอความร้อนเนี่ยให้มันระเหยขึ้นมานะคะเครื่องวัดอุณหภูมิของเรามันจะได้จับได้นะ นี่นะคะตอนนี้ป้าหมูวัดได้ที่40องศาเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวเราจะปิดเตาได้เลย เดี๋ยวเราจะพักให้ไวน์น้ำอ้อยเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะถึงจะมาสู่ขั้นตอนการบ่มนะ ตอนนี้นะคะป้าหมูก็พักจนไวน์น้ำอ้อยเราเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะเดี๋ยวเราจะเทลงขวดบ่มเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เราทำในปริมาณที่ไม่ได้มากนะป้าหมูจะเทลงขวดสำหรับบ่มได้เลยค่ะ นี่นะคะป้าหมูก็เทลงขวด นะเพราะว่าวันนี้เราทำในปริมาณที่ไม่มากนะคะประมาณ3ลิตรนะเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์นะคะหรือว่าสารคงสภาพนะเราจะใส่ลงไปเพื่อช่วยให้ไวน์ของเราอ่ะใสเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้ไวน์ไม่คล้ำไม่ดำไปกว่านี้นะคะ ใครที่ซื้อสาร KMS กับป้าหมูไปจะได้ช้อนแบบนี้นะเราจะใช้ขวดละ1ช้อนนะคะใส่ลงไปเลย นี่นะคะขวดละ1ช้อนใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในขวดตรงๆได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้มัน ละลายค่อนข้างง่ายนะเพื่อนๆ ในขั้นตอนนี้เราปิดฝาสนิทได้เลยนะ เราจะติดสติกเกอร์เอาไว้ เราจะบ่มในอุณหภูมิห้องประมาณ7วันนะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตนะคะ ว่าหลังจากบ่มไปแล้ว7วันไวน์ของเราจะมีน้ำที่ใสขึ้น นะ รสชาติจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์น้ำอ้อยนะคะ หลังจากที่เราบ่มไปแล้ว7วัน เพื่อนๆดูนะ บ่มไป7วันเนี่ย ความใสมันเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่ง ก้นขวดมันจะมีตะกอนเห็นไหมคะ มันจะค่อยๆตกตะกอนไป ถ้าเราตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้นะคะ บ่มเข้าไปเรื่อยๆเลยนะ สีของไวน์มันจะใสมากขึ้นนะคะ พอเราเห็น ไวน์ใสเห็นไหมคะ เพื่อนๆดูก้นขวดเห็นไหม มันจะเริ่มมีตะกอนเห็นไหมคะ แบบนี้ พอเราเห็นแบบนี้เราก็เทเปลี่ยนไปขวดอื่นค่ะ มันก็จะทำให้ไวน์ใสเร็วมากยิ่งขึ้น เดี๋ยววันนี้เราจะสอนเก็บไวน์ใส่ขวดนะคะ โดยการเติมสารโพแทสเซียมซอร์เบตนะคะ หรือว่าตัวฆ่าเชื้อยีสต์นั่นเองนะ ถึงน้ำไวน์เราจะใสนิ่งแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราเก็บไวน์ในระยะยาวก็ควรที่จะเติมสารโพแทสเซียมซอร์เบตค่ะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ยีสต์จากธรรมชาติหรือว่ายีสต์สังเคราะห์มันตื่นกลับมาทำงานได้อีกนะ ถามว่าใส่เข้าไปมันจะทำให้รสชาติไวน์เสียหายไหม ไม่นะคะ มันกลับทำให้ไวน์ของเรามีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เราไม่ได้ใส่เยอะมากมายนะเพื่อนๆนะ ตัวขวดนี้นะคะ มันขนาด 750 ml เราจะใส่ที่ 2 ช้อนนะ ใครที่สั่งซื้อสารจากป้าหมูไปนะคะ ตัวซอเบตมันจะเป็นเม็ดแท่งๆ แบบนี้เห็นไหมคะ เหมือนป้องอ้อยแบบนี้นะ เพื่อนๆจะได้ช้อนแบบนี้ไปด้วย1อันนะคะ เราจะใช้ตามคลิปที่ป้าหมูสอนเลยนะ ขวดนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ 750 ml ถึง 1000 ml เพื่อนๆใส่ ซอเบต2ช้อน อันนี้1อันนี้2ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ตัวสารโพแทสเซียมซอร์เบตนะคะ มันละลายค่อนข้างง่ายเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะ เทเปลี่ยนขวด นี่นะคะ จับขวดเบาๆค่ะ จับขวดเบาๆมือ เทเปลี่ยนไปขวดอื่นเลย เห็นไหมคะเราก็จะได้น้ำไวน์ที่ใสขึ้น นี่นะคะใส่แบบนี้เลยเนี่ย1ช้อน2ช้อนนี่นะคะ ใครที่สั่งซื้อสารเสริมจากป้าหมูไปนะคะ มันใช้ได้นานมากเลยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเราใช้ปริมาณที่น้อยมากนะคะ โพแทสเซียมซอร์เบต ก็ซองละ50 บาทนะคะแล้วก็ โพแทสเซียม เมตาไบซัลไฟต์ก็ซองละ50 บาทนะ นี่นะคะเราก็ ยกขวดเทเปลี่ยนไปเลยยกเบาๆนะ เสร็จเรียบร้อยปิดฝาให้สนิทเลยค่ะ ปิดฝาให้สนิทเลยเขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้นะคะไวน์น้ำอ้อยเพื่อนๆก็ตั้งในอุณหภูมิห้องปกติได้เลยนะคะ7 วัน 10 วันเนี่ยไวน์มันจะมีความใสมากขึ้นเพื่อนๆก็มาเทเปลี่ยนขวดเหมือนป้าหมูบอกอีกรอบนึง นี่นะคะเทจนเราได้น้ำใสๆแบบเนี้ย เห็นไหม เพื่อนๆดูความแตกต่าง สีมันถึงจะเป็นคนละสีนะคะแต่ว่าเวลาที่เราบ่มไปเนี่ยไวน์มันจะใสขึ้นเพื่อนๆดูความใส เห็นไหมความใสเนี่ยใสกิ๊กเหมือนกระจกเลยนะเราก็เทเปลี่ยนไปอีกขวดหนึ่งเราจะไม่ใช้วันเป็นตัวกำหนดความใสของไวน์เราจะใช้สายตาเรามองด้วยสายตานะเพื่อนๆนะถ้าเห็นว่าไวน์มันใสขนาดนี้แล้วด้านล่างเนี่ย มีตะกอนนิดหน่อย เราเปลี่ยนไปอีกขวดหนึ่งเลยค่ะ แล้วเราจะได้น้ำไวน์ที่ใสกิ๊กแบบนี้โดยที่ไม่มีตะกอนเลยเพื่อนๆไม่ต้องใช้สารตกตะกอนนะคะป้าหมูสอนการบ่มด้วยวิธีธรรมชาตินะเราจะไม่ใส่สารเสริมเยอะมากเกินไปไม่อยากจะให้ไวน์มีสารตกค้างนะคะตัวโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์หรือว่าตัวโพแทสเซียมซอร์เบตเนี่ย เราใส่ไปในปริมาณที่น้อยมากพอมันทำงานได้ในระยะหนึ่งนะมันจะระเหยออกไปเองค่ะมันจะระเหยออกไปหมดเลยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารตกค้าง นี่นะคะป้าหมูก็มาสอนวิธีการเก็บไวน์ใส่ขวดโดยที่เติมโพแทสเซียมซอร์เบตนะคะเราก็เก็บไวน์ได้ในระยะยาวๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมค่ะว่า ไวน์น้ำอ้อยของเราจะมีรสชาติถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูความใสนะ นี่บ่มมาแค่ 7-10 วัน เพื่อนๆดูว่ามันใสขนาดนี้แล้ว เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ เพื่อนๆ มันหอมหอมอบอวลขึ้นจมูกนะ มันมีความขมความฝาดของไวน์ที่เป็นธรรมชาติของไวน์นะเพื่อนๆ เพราะว่า เราเติมน้ำตาลทรายน้อยมากเพื่อนๆนะ มันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ ถ้าชอบหวานมากเติมเพิ่มจากในสูตรได้นะคะ แต่ถ้าชอบหวานน้อยหรือว่าชอบไม่หวานเลยนะคะ ชอบออกขมออกฝาดซะด้วยซ้ำไป ก็ทำตามคลิปป้าหมูได้เลยค่ะ ป้าหมูบอกวันเนี่ยเป๊ะๆเลยนะว่า อะไรใส่แค่ไหนหมักกี่วันบ่มกี่วัน มันจะได้ไวน์ที่มีคุณภาพแบบนี้เลยเพื่อนๆนะ มันมีความขมความฝาด ที่เป็นเสน่ห์ของไวน์อ่ะเพื่อนๆนะ เพราะว่าถ้าไวน์เนี่ยมันหวานนำ มันก็จะไม่มีความอร่อย แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยนะคะ บางคนก็ชอบให้ออกหวานหน่อย ก็สามารถเติมน้ำตาลเพิ่มตอนน็อกยีสต์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ ชอบความขมความฝาดเหมือนที่ป้าหมูบอกนะ ก็ทำตามสูตรที่ป้าหมูสอนได้เลยค่ะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะ เพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำไวน์อย่างถูกต้อง ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ